รักแท้นะคือความรักของพระพุทธเจ้า คำจริงแท้คือความจริงของพระบรมศาสดา ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมในพระธรรม ขอนอบน้อมในพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ขอความผาสุก ความเจริญในธรรม ความเบิกบานในธรรมจงบังเกิดมีแก่สาธุชนพุทธบริษัท นะผู้มีหัวใจใฝ่ธรรม ขอให้มีความก้าวหน้าในธรรม มีรักแท้นะ ที่แน่นอนนะ ในพระบรมศาสดานะ เพราะพระพุทธเจ้านี่ เป็นผู้ที่มีความรักในเรานะ แล้วก็มีความกรุณาที่ยิ่งใหญ่ บำเพ็ญบารมีมานะ ก็เพื่อพวกเรานะ เพื่อพวกเราสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะได้ออกจากทุกข์ได้ และเป็นความรักแท้ที่ปรารถนาให้พวกเรานั้นเนี่ย สามารถออกจากวัฏทุกข์ที่วกวนกันอยู่เนี่ยจมอยู่ในทุกข์เนี่ยอย่างยาวนานนี้ได้ และที่ว่าเป็นคำจริง จริงแท้เนี่ย นะ ก็หมายถึงว่าคำของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวไม่มีสอง แล้วก็ตรัสคำไหนก็คำนั้น ถ้าเราได้น้อมมาปฏิบัติแล้วเนี่ย เราทุ่มเทศึกษาและนำมาปฏิบัติ เราก็จะได้ ประสบผลความสำเร็จเหมือน เราปฏิบัติตามมหาสติปัฏฐานสูตรนะ ซึ่งเป็น ทางสายเอกแล้วก็จะนำให้สู่ความแจ้งใน อริยสัจสี่นะ แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ตั้งใจนะที่จะทุ่มเท แรงกายแรงใจเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า แล้วก็นำมาเชื่อมั่นในตนเองมีตถาคตโพธิศรัทธา แล้วก็นำมาซึ่งการที่เราเนี่ยมุ่งมั่นปฏิบัติตามคำสั่งสอนนะจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งทุกข์กันได้กันทุกคนทุกๆท่านเทอญ